สวัสดีครับน้องเอเบิล สัปดาห์นี้นะครับก็ KrooA จะสอนคอร์ดเพลงชะตาชีวิตนะครับ เพื่อที่จะได้ไปแจมกับพี่ IQ นะครับ โดยที่หลักการของมันเนี่ยเราจะใช้นิ้วนะครับ นิ้วมือขวาน้องเอเบิลจำได้ไหมครับ นิ้วโป้งคือนิ้วเลข1นิ้วชี้คือ2นิ้วกลางคือ3นิ้วนางคือ4นิ้วก้อยคือ5นะครับ ทีนี้คอร์ดที่เราจะ ใช้ในเพลงนี้มีอยู่แค่3คอร์ดนะครับ คือคอร์ด C คอร์ด C วิธีหาง่ายๆนะครับ ก็คือให้เราดู2ริมดำตรงกลางเปียโนนะครับ ถ้าเราดูชัดๆมันจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ middle C เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับน้องเอเบิล อยู่ตรงนี้ ก็คือ ริมสีดำชุดที่1ชุดที่2แล้วก็ชุดที่3จะทางซ้ายมือนะครับ ก็คือ middle C จะอยู่ ตัว C เนี่ย จะอยู่ ต่อจากริมดำชุดที่3นะครับ ริมดำชุดที่3ก็คือตรงนี้ นะครับ ก็คือตัว C นะครับ แบบนี้ นะครับ โดยที่คอร์ด C เนี่ยก็จะมีตัว โด มีซอนนะครับ ตัวนี้แป้นไม่ดังหนึ่งไม่เป็นไร นิ้วที่เราจะใช้กดก็มีนิ้ว1นิ้ว3แล้วก็นิ้ว5นะครับ มันคือตัวโดมีซอนนะครับ ทีนี้เรากดพร้อมกัน นี่คือคอร์ด C นะครับ โด มีซอนนะครับ แล้วก็หรือ C E G นะครับ คอร์ดที่2คือคอร์ด F นะครับ ก็คือตัวฟาลาโด นะครับฟา ลาโด แล้วคอร์ดที่5ก็คือซอนทีเล โดยที่เราจะใช้นิ้วโป้ง กลางนางก็คือนิ้ว1 3 5กดทุกคอร์ดเลยนะครับ ทีนี้ให้น้องเอเบิลเนี่ยจำไว้ว่าเวลาเราลงให้เราเอานิ้วโป้งนำทางก็คือ C ก็คือตัวโดก็เอาโดนำทางแล้วก็ข้ามริมหนึ่งริมเว้นริมนะครับ แล้วก็เอากลางลง นะครับ ทีนี้ เพลงมันจะมีอยู่4คอร์ดโดยที่จะเรียงลำดับอย่างนี้นะครับ ลองดูนะ intro นะครับ คอร์ด G ก่อนนะ คอร์ด G นะ คอร์ดละห้องละ1ห้องละ4ครั้งนะครับ ลงพร้อมกัน3นิ้ว4ครั้ง intro คอร์ด G 1 2 3 4 คอร์ด F 1 2 3 4 คอร์ด C 3 4และอีกห้องหนึ่ง 1 2 3 4นะครับเอาอีกทีนะ intro นะครับ one two three four ตือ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 ตาตือตาตือตาดันตาดาดาตาตาตาดาตา นี่คือ intro นะครับ คอร์ด G ทีนะครับ ซอนทีเล1 2 3 4คอร์ดห้องที่2คอร์ด F 1 2 3 4ห้องที่3คอร์ด C 2 3 4ห้องที่4คอร์ด C 1 2 3 4แล้วก็มาเข้าท่อน A ลงไป1ที แล้วหยุด3จังหวะ สมมุติว่าเอาใหม่นะ intro นะ1 2 3 4คอร์ด F คอร์ด C 1 2 3 4แล้วมันก็เข้าท่อนร้อง เราจะเล่นไปทีเดียว และตบมือขั้น3ครั้ง นกน้อยคอยบินมาเดียวได้ต่อไปเป็นคอร์ด C 1 2 3 4นี่ห้องที่2นะห้องที่3 2 3 4ห้องที่4 1 2 3 4ต่อไปบรรทัดที่3นะครับ คอร์ด F ฟาลาโด บรรทัดที่3ห้องที่1 F ห้องที่2แล้วก็กลับมาห้องที่4ห้องที่3คอร์ด C ต่อไปบรรทัดที่4ขึ้นด้วยคอร์ด G 1คอร์ด G ห้องที่1แล้วไปคอร์ด F แล้วก็ไปคอร์ด C 2ห้อง แล้วก็วนห้องแรกกลับมา ห้องที่2ห้องที่3ห้องที่4บรรทัดที่3บรรทัดที่3ครับ3 F F บรรทัดที่4ไม่ใช่บรรทัดที่3อยู่ครับ บรรทัดที่4คอร์ด G คอร์ด F แล้ววน2 3 4ทีนี้ครูจะเล่นตั้งแต่แรกให้ดูนะครับ one พี่ IQ จะเป่าแบบนี้ one two three four ตืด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  เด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 ห้องที่ 4 ทีเดียวห้องที่ 1 เตเดเดตาเดตาตา ห้องที่ 2 ห้องที่ 3 เดตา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 ตาบรรทัดที่ 2บรรทัดที่ 3 ตาเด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 ตาตา ตาตาเดตาเดตาตา ตาตาดาตาดาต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 าดาตาดาตาตาตาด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 าตาดาตาแล้วก็ย้อน ตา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  ตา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  ตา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  ตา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  ตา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  โอเคนะครับคอร์ด C โดมีซอนหรือ C E G นะครับคอร์ด F ฟาลาโดหรือ F A C นะครับคอร์ด G G B D หรือซอนทีเรนะครับแล้วก็กดพร้อมกันโดยใช้นิ้วโป้งไว้ตัวที่1นะครับแล้วก็ข้ามริม1นิ้วกลางก็คือ นิ้ว3นะครับ1 3แล้วก็นิ้วนางนิ้วก้อย5คอร์ด C คอร์ด F คอร์ด G นะครับ ลองฝึกดูนะครับน้องเอเบิลแล้วเดี๋ยวครูจะรอดู การบ้านที่คุณพ่อส่งให้นะครับ โอเค บ๊ายบาย